รัฐมนตรีกีฬาอาร์เจนตินาถูกปลดฟ้าผ่าหลังบีบให้เมสซี่แล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาขอโทษในกรณีร้องเพลงเหยียด ทีมชาติฝรั่งเศส รัฐมนตรีกีฬาอาร์เจนตินาต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งหลังพูดบีบให้เมสซี่และลูกทีมขอโทษหลังมีเหตุการณ์เหยียดแข้งตราไก่ขึ้นมานะครับ อูริโก กาโร รัฐมนตรีกระทรวงกีฬาอาร์เจนตินาถูกสั่งปลดจากตำแหน่งหลังให้สัมภาษณ์ บีบให้ลิโอเนล เมสซี่และลูกทีมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เอนโซ เฟอร์นันเดสไลฟ์สดร้องเพลงเหยียดเชื้อชาติ มิดฟิลด์จากเชลซีกำลังตกเป็นประเด็นดราม่า เมื่อไลฟ์สดฉลองแชมป์โคปาอเมริกาบนรถบัสเพื่อนร่วมทีม แต่มีช่วงหนึ่งที่ร้องเพลง ที่มีเนื้อหาเชิงเหยียดเชื้อชาติฝรั่งเศส มีแต่คนแอฟริการวมถึงล้อเลียนรสนิยมทางเพศทำให้เจ้าตัวต้องรีบออกมาขอโทษ ขณะที่ทางต้นสังกัดของเชลซีออกแถลงการณ์ต่อต้านการเหยียดทุกรูปแบบพร้อมยืนยันมีการเริ่มกระบวนการวินัย เป็นการภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าจะมีบทลงโทษที่ชัดเจนตามมาในภายหลัง อย่างไรก็ตาม คาโรได้ เรียกร้องให้เมสซี่ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าอยู่ในฐานะกัปตันทีมและประธานสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินาโดยให้เหตุผลว่าทำให้ประเทศดูมอง ทำให้ประเทศถูกมองว่าดูแย่ และการขอโทษ โดยผู้นำเป็นตัวอย่างที่ดี ผมคิดว่าแมส อ่ากาโซได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าผมคิดว่าเมสซี่ควรออกมาขอโทษและทำการขอโทษอย่างเหมาะสมเช่นเดียวกับประธานสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินา เดคาริโอ ทาเปียอย่างไรก็ตามหลังให้สัมภาษณ์ไม่นานฮาเวียร์ มิเรส ประธานาธิบดีอาร์เจนตินาสั่งปลดฟ้าผ่าทันทีโดย โดย ที่ทำงานของประธานประธานาธิบดีขอชี้แจงว่า รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ไปบอกให้นักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาทีมชาติแชมป์โลกและทีมชาติ โคปาอเมริกาสองสมัยติดหรือประชาชนคนใดก็ตาม ว่าควรพูดอะไรคิดอะไรหรือทำอะไร นั่นคือเหตุผลที่ทำไมอูกาโอ กาโรถูกปลดจากกระทรวงกีฬาอาร์เจนตินานอกจากนี้วิกตอเรีย วิลาอูไล รองประธานรองประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาได้โพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดีย ตามด้วยว่า ไม่มีประเทศ อาณานิคมใดที่จะมาถูกที่จะมาข่มขู่เราเกี่ยวกับเพลงในสนามหรือบอกความจริงที่พวกเขาไม่ต้องการยอมรับ ก็ ยืดเยื้อนะครับสำหรับข่าวของการร้องเพลงเหยียดเชื้อเหยียดเชื้อชาติของเอนโซนะครับอ่าที่ ที่ร้องเพลงบนรถบัสในขณะที่ดีใจนะครับที่ทีมชาติได้แชมป์โคปาอเมริกานะครับก็เผลอไปหน่อยผมก็คิดว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าเอนโซก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่มันมีคนร้องขึ้นมานะครับ ก็เลยต้องร้องตามแต่ในเมื่อเขานะแต่คิดอีกแบบหนึ่งในเมื่อเขาไม่ได้สนใจในเรื่องการเหยียดเชื้อชาติหรือเหยียดเพศเขาจะร้องเพลงนั้นขึ้นมาได้ยังไงครับเพราะมันไม่ใช่เพลงที่ ฟังติดหูเหมือนลิซ่าทุกวันนะก็ ก็เป็นประเด็นที่น่าสงสงสัยเหมือนกันครับ ในเมื่อเขาไม่ได้ตั้งใจจะเหยียดเชื้อชาติแล้วเพลงเนื้อหาในเพลงนะเขาจำขึ้นมาได้ไงร้องได้ยังไง ก็น่าน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะ